สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องตองพรพรหมพบกับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข่าวดีมาบอกอสมครับ ของขวัญปีใหม่คณะรัฐมนตรีอนุมัติจ่ายค่าเบี้ยเสี่ยงภัยอสมรับอีกหกเดือนครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าว เจ็ด เอส ดี ร้อนออนไลน์ ซึ่งได้ลงข่าวนี้เมื่อ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พาดหัวข้อข่าวที่เว็บไซต์ข่าวว่าของขวัญปีใหม่ครม.อนุมัติจ่ายเบี้ยเสี่ยงภัยอสมรับอีกหกเดือน เราจะแนบลิงก์ เจ็ด เอส ดี ร้อนออนไลน์ไว้ที่คอมเมนต์แรกให้พี่น้องอสมได้อ่าน นะครับ รายละเอียดครับ วันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสี่ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่ามีข่าวดีสำหรับอาสาสมัครสาธารณสุข ประจำหมู่บ้านอสมหรือนักรบชุดเทาที่ทำงานหนักตลอดช่วงการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งรัฐบาลพยายามหาทางตอบแทนความทุ่มเทเสียสละโดยก่อนหน้านี้ได้ให้ค่าตอบแทนพิเศษเดือนละห้าร้อยรวมเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือน ล่าสุดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้อนุมัติค่าเสี่ยงภัยให้อสมอีกหกเดือนเดือนละห้าร้อยบาทเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับนักรบชุดเทาสรุปนับตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า พี่น้องอสมจะได้รับค่าตอบแทนพิเศษรวมแล้ว สิบแปด เดือน รัฐบาลได้หารือร่วมกันตลอดในการสร้างขวัญกำลังใจแด่คนทำงาน พวกเราทุกคนทราบถึงความเสี่ยงในการปฏิบัติหน้าที่ต้องขอบคุณนายกที่ไม่ทอดทิ้งคนทำงาน นายอนุทินกล่าวว่าตนเป็นคนหนึ่งที่ผลักดันการช่วยเหลืออย่างสุดความสามารถและทุกครั้งที่เสนอไปท่านนายกจะรับไปพิจารณาทันทีเพราะเห็นคุณค่าความสำคัญของบุคลากรสาธารณสุขและท่านยังเคยกล่าวอีกว่าจะต้องให้การดูแลแบบนี้ไปจนถึงวันที่ไม่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่วนตัวก็ต้องขอบคุณท่านด้วยที่ไม่ทอดทิ้งคนทำงานนี่คือคำกล่าวของ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับอสมครับ รายละเอียดจะเบิกจ่ายยังไง จะติดตามข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับ แสดงความยินดีกับอสมครับสวัสดีครับ